สอนวาดซาสึเกะจากเรื่อง Naruto by ยูกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างใบหน้าก่อนค่ะ วาดสัดส่วนของใบหน้านะคะ เส้น ตาคิ้วจมูกปาก จากนั้นก็จะเป็นทรงผม ใบหู และ ส่วนของที่เป็นผมโผล่มาด้านหน้าและข้างบนลักษณะนี้นะคะ ใบหู ดีเทลรายละเอียดค่ะ จากนั้นก็จะร่างในส่วนที่เป็นคิ้วจมูกนะคะ ดวงตาแบบนี้ค่ะ เอียงข้าง สี่สิบห้า องศานะคะ โอเค จากนั้นก็จะเป็นปากค่ะ ใบหน้า ตรงนี้จะเป็นเสื้อนะคะ เนี่ยค่ะ ปกเสื้อ จะตั้งๆขึ้นมาหน่อย เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเป็นแขนเสื้อนะคะ แขนลงมาแบบนี้ค่ะ จะใส่แบบปลอกแขนแบบนี้นะคะ จะมีเงาตรงนี้หน่อยๆค่ะ แล้วก็จะมีเป็น เหมือนกางเกงนะคะ ที่เหมือนเอาเชือกหุ้มไว้นะคะ เอาเชือกมารัดเอวไว้ เส้นใหญ่ประมาณนี้แล้วกันค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีปลายเชือก แขนเสื้อโผล่อีกข้างหนึ่ง แล้วก็แขนอีกด้านนะคะ จะจับดาบไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ดาบก็จะวาดตรงลงมาเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ลบเส้นล่างออกคร่าวๆนะคะ ให้พอมองเห็นจะได้ ลงเส้นง่าย จากนั้นปากกาดำหรือปากกาหมึกซึม ที่เตรียมไว้นะคะ วาดเส้นผมมาก่อนเลยค่ะ แล้วก็จมูก คิ้ว ดวงตาค่ะ คิ้วอีกข้างแล้วก็ เนี่ยค่ะ ดวงตาอีกข้างหนึ่ง ใบหน้าค่ะ คอ ปาก ทรงผมนะคะ ผมที่ปลอยมาด้านหน้า โอเค แล้วก็ผมตั้งขึ้นนะคะ ข้างบน ตรงนี้จะเป็นปกเสื้อที่ตั้งขึ้นไปนะคะ แล้วก็ไปที่ใบหูค่ะ เนี่ยค่ะ วาดผมด้านหลังจะเป็นผมทรง อาจจะแหลมๆหน่อยนะคะ จะเป็นเงาส่วนลำคอนิดนึงค่ะ ก็ปกคอเสื้ออีกด้านหนึ่งนะ จากนั้นก็วาดเสื้ออ่าลงมา เนี่ยค่ะ เป็นซิป เนี่ยค่ะ แขนเสื้อนะคะ ก็ นี่ค่ะ ตามแบบที่เราร่างเลย แล้วก็แขนของอ่าซาสึเกะนะคะ กางเกงค่ะ แล้วก็ส่วนของเสื้ออีกข้างหนึ่ง จากนั้นก็จะเป็นปลอกแขนอีกข้างค่ะ ปลอกแขนด้านนี้ เชือก ที่รัดเอว แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะมี รายละเอียดของเส้นเชือก เนี่ยค่ะ สองเส้นขนาบ นิ้วมือที่จับดาบค่ะ โอเค แล้วก็ดาบที่ลงมา ถมดำเลยค่ะ ตรงปลอกแขน ปลอกแขนอีกข้างเช่นกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมันสุดกระดาษแล้ว โอเค จากนั้นก็เงาส่วนนี้นะคะ จากนั้นถมดำที่ทรงผมค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ หรือถ้าใครจะเว้นไว้ระบายสีก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยว่าใครชอบแบบเส้นขาวดำหรือว่าใครจะไปลงสีเนาะ ฝึกสมาธิไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ถมดำไปเลยนะคะ ตามทรงผมที่เราวาด ภาพจะดูคมชัดขึ้นมาค่ะโอเค เก็บรายละเอียดหน่อยๆ เสร็จแล้วล่ะค่ะ ซาสึเกะของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดรูปอะไรนั้นก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ